สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้มาลุยน้ำกับอีแหบ <laughs> ATV รุ่น 150 ซีซีนะพี่น้องเนาะ ลุยไปทุกที่กับ ATV รถสำหรับงานเกษตร เอาพาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้นะครับ สาสามหน่วยที่อยู่ล็อกในนะครับ ที่ ขวัญใจชาวทุ่งได้ เอานาดินไปถมปูนเนาะถมพุ่นละเทศคุณวันไทยพุ่นนะครับ เอามาเบิ่งดู ล่นคือบ้านเขาบ่ท่านได้เลี้ยงหยังบ่ท่านได้ปล่อยหยังเด้อพี่น้องเด้อนะอันตรงนี้นะครับ เพราะว่าบ่ท่านได้ เฮ็ดหยังเดี๋ยวจะมีคนออกมาอยู่ นะครับ คือบริเวณทั้งนาที่เป็นแอ่งน้ำทั้งเบิดนี่ จะเอาดินมาถมให้เต็มเลยก็ สร้างบ้านนะครับสร้างบ้านเฮ็ดเป็นบ้านสวน นะครับ โดยผู้ที่จะมาอยู่นั่นคาดว่าน่าจะเป็นสมิงดำลูกบ้านไร่ กำลังเรียนอยู่ปีสุดท้ายเนาะปีหน้าจบออกมาอยู่นี่เลย นะครับ แล้วส่วนสระสามหน่วยเนี่ยก็คงจะ เฮ็ดเป็นสระเลี้ยงปลาส่วนทั้งข้างก็คงจะเป็นสวนผลไม้รอบข้างเนาะอันนี้มันย่างเบิ่งพี่น้องเลี้ยงปลาแล้วมันสิอยู่ให้บ่นี่ <coughs> มาเดี๋ยว ตกแรงนี่จะได้เอาต้นไม้ต้นหยังมาลงไว้นะครับ พอดีเพิ่นมาเฮ็ดไม้กันลมไว้ให้ คืออยู่คาลิปตัส พี่เขยเรามาปลูกใส่คันหน้า เอาปลูกไปก่อนซะดอก เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับได้ยินว่าน้ำล้นมาสั่นยายแก้วว่า ทุกได้มองได้ก็ล้นก็ท่วมไปเบิดเนาะบ้านที่เป็นที่ลุ่มบ้านต่ำๆนะผลของนี้น้ำกันแซวๆ พาพี่น้องเลาะเบิ่ง นะครับ สะสามหน่วยเลยนะครับ เลี้ยงลงไปผู้มักเลี้ยงมาเถอะ ขั้นขอบเนี่ยก็คงจะเป็นพวกพืชผักต่างๆ ต้นไม้ต้นไหลเนาะ เดี๋ยวจะได้ลงมือเฮ็ดจริงๆจังๆมัน ลูกชายคนที่สองก็ เรียนสิจบแล้ว นะยายแก้วเอา นอกกล้วยมาฝังไว้ นะครับนี่ ว่าง่ายคือล็อกแถวนี้จะเป็นแปลงเกษตรทั้งเบิดเลย อันที่เห็นเป็นบ้านอย่างกับ บ่าวสอนโคกน้องนาบ่าวสอนแก้หมดกับหลานสาวหลานเขย ส่วนล็อกกลางเนี่ยเพราะท่านเป็นหยังเป็นหน้าเขาอยู่เนี่ยก็ พ่อใหญ่แดงแดนอีสานพี่ชายผู้ใหญ่นะครับ โอ้โทษนกไก่หน้าบินออก ส่วนท่านนี้ก็ เป็นของเช่าทุ่งเนาะนะครับ ล็อกนี่นะครับ สาสามหน่วยเลย นะครับ ปุ่นหน่วยใส่ก้อนหมู อ่ะมันคือว่า ฝนดี ดินล้มโปเละโลเละ ดีมีหญ้าคายึดดินไว้ <laughs> หากหญ้าคาเนี่ยเป็นตัวยึดดินได้อย่างดี ปลูกยึดดินได้อย่างดีฮะสูสีกับแฝกเนาะ เขาพญาแดงปีนี้ก็ทรงงามเป็นพิเศษแต่ละ ปีกายมาหยองมาแยงเอาปีนี้ต้องใช้น้ำถึง น้ำพ่อ โอ้น้ำพี่น้อง ปีกายในตรงนี้นะครับน้ำเป็นสีฟ้างามๆที่ชาวทุ่งเคยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนาะ เนี่ยยายแก้วเอากล้วยเอาหยังมาปลูกใส่ไว้ โอ้มีแต่น้ำกับน้ำฮะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสาคือกันตัวนี้เป็นหน่วยแรกเลย ล่นแฟะแฟะ ถ้าจะเลี้ยงปลาจริงๆก็คงจะต้องมีการ ล้อมกันปลานี้ รั่วรอบขอบชิดดีๆเนาะนะครับอาจจะเป็นพวก ผาแงงสีฟ้าตาข่ายมุ้งสีฟ้า นะครับเอาไปดอกพี่น้อง มาถ่ายปันพีปนน้องเมืองบริลงมาเบิ่งยากเถื่อจะเข้าฝนแห้งมัน นะน้ำไหล ผู้มักเลี้ยงมักนั่นก็ เลี้ยงลงไปบัด สมิงดำจะเป็นคนมาดูแลแปลงทางในนี่ว่าซั่น เป็นสวนเกษตรแบบ ผสมผสาน แต่เมื่อมีแรงน้ำก็ต้องเลี้ยง นอกจากจะเป็นปลาแล้วอาจจะพวก บุ้งฝอยหอยเชอรี่อาจจะเป็นทางเลือกเนาะ นะครับซุมื้อนี้หากินยากเลยเด้อ เลี้ยงหอยก็รวยได้คือกันเด้อ <laughs> เลี้ยงกุ้งฝอยเลี้ยงหอยก็รวยได้คือกันเด้อ นะครับ แต่จะไปสิอ่านอวยไปสิมีหัวหาเนาะ นะครับง่ายๆคือใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายพอเพียง นะบ่หวือหวา มีกินมีใส่ อิ่มท้องอิ่มใส่ก็เอาตัวอย่างหยัง โม่เข่าพ่อใหญ่แดงไหม ปีกายเพิ่นดำเอาพี่น้องบ่ได้กินเลยตัว ปีนี้เปลี่ยนมาเป็นเขาวานแล้วถือว่าโอเค พุ่น น้ำพี่น้องโอ้ ไป ลงมาซองเบิ่งสะดอกหน่วยลายซะได เดี๋ยวถ้าได้มายุ่งจริงคงจะมีการเฮ็ดท่อระบายน้ำเนาะ คันล้นนี่ก็พุ่นละตูนลงให้หน้าทางใต้พุ่นละทางใต้มันเป็นห้องเลย เฮ็ดท่อระบายน้ำ เดี๋ยวจะได้มาเตรียม พื้นที่ นะครับส่วนทางพุ่นก็แทนคุณวันไทยดูแลไป ทางนี้ก็สมิงดำลูกบ้านไร่ใช่ไหม กวางตุ้ง <laughs> ลูกแซ่หลาก บ่เนี่ยได้เอาเมียมาอาจจะมาอยู่พี่เลย <laughs> เอา เจ้าน้อยก็เป็นบ้านเนาะพี่น้องแถบนี้ เฮือนก่อขึ้นเฮือน คนพุดขึ้นมองละหลังสองหลังเนี่ยนี่ก็อีกหลังนึงนี่ นี่บ้านสวน บ้านสวนเนี่ยเป็นเฮือนแล้วค่ะมีขึ้นอีกหลังนึงนี่ก็ได้การทัดลงไปทางใต้ก็อีกหลังนึง เข้าไปทางใต้พุ่นอีกหลังนึง เสร็จแล้วเป็น อาณาจักรเดียวเลยป่ะอาณาจักรเกษตร ของตระกูลบึก <laughs> ฮะสะออนแต่เขาพ่อยายแดงละ ปีนี้ คือจะได้จังอย่างงาม <laughs> อ่ะถ้าเรามีปุ๋ยมาอ้อยมายังก็ สิเขาทาอยู่ แถวนี้เป็นโน่นขี้หินพี่น้องครับ อ่ะสะสามหน่วยเนาะ ของเศร้าทุ่งนี่น้ำเพียบ ถ้าพูดก็เห็นเป็นสวนมาก่อนแล้วก็บ่าวซ้อนโคกน้องนา เนาะต่อไปก็จะเป็นแถบ สวนเกษตรทั้งเบิดละแถวนี้ อ่ะ เดินทางต่อพร้อมกับ อีแหบ สายลุยของเฮา ทะเบียนนี่ได้เฮียได้ <laughs> บ่แม่นทะเบียนของมันได้นี่ได้เฮียได้ทะเบียนนี่ ไปลุย สตาร์ทก่อนพี่น้อง เอาเกียร์ ถอย ถอย เป็นยังคะนี่ โอ้ย สายลุยไม่คุยนาน โอ้ยมาเนี่ยฮ่าฮ่า มาคักพี่น้อง ขี่รถส้มสวนเนี่ย ล่าบ้านสวน ก็ข้าจะถ่ายวิดีโอโตนสาซะละอ้าว ป้ายางพญาแดงยังเป็นทะเลคือเราอยู่ อ้าว ป่านี้ว่าละสาเนี่ย อ้าวโอ้โหโอ้ ลุยลุยลุย มาจอดถึงที่แล้ว เอาคลิปนี้คงเท่านี้ก็น้องพี่น้องเนาะคลิปหน้ามียังจะพอกับไม่สวัสดีครับ